สวัสดี FC พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมช่องเกษตรสุขใจวิถีไทบ้านนะคะ มื้อนี้สิพามาเฝ้างัวออกลูกนะคะ มื้อนี้ แม่สาวลูกแรกนะคะนี่ 9 เดือน 14 วันนะคะ คิดว่าจะคลอดมื้อนี้ละค่ะนี่ อันดับแรกนะคะ ต้องย้ายหาหม่องที่เหมาะสมซะก่อนนะคะ ก่อนที่งัวสิคลอดลูก มื้อนี้ก็ได้เอามาไว้งานนาเลยนะคะนี่ เริ่มเจ็บแล้วนะคะ ตอนนี้คิดว่า แต่ว่าหากแปลกนะคะ ตัวนี้ถุงน้ำคร่ำบ่มีเมือก บ่มีถุงน้ำคร่ำออกมา แต่ว่าปรากฏว่าเห็นคือจั่งเป็นถุงห่อลูกเลยนะคะ สังเกตเห็นเล็บออกมาแล้ว ขาหน้าสองอันโผล่ออกมา แล้วก็ยืน แล้วก็หุบเข้านะคะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะบ่ทันเจ็บแฮงนะคะ ต้องรอไปอีก เจ็บยังบ่ทันถี่อยู่นะคะ แต่ว่าหากเริ่มเจ็บแล้ว ตอนที่เริ่มเบ่งออกมาก็เห็นคล้ายๆถุงน้ำคร่ำนะคะ แต่ว่าตัวนี้แปลกนะคะ ตามปกติงัวสิคลอดลูกต้องเห็นเมือกออกมา แต่ว่าเมือกออกแต่มื้อคืนนะคะ มื้อเช้าก็มีแหน่เล็กน้อย แต่ว่าตอนนี้สิคลอดนี่ หรือว่าถุงน้ำคร่ำเพิ่นบ่ทันแตกนะคะ เพราะว่าเพิ่นพุบพุบพุบโผล่ๆออกมา คล้ายๆลูกโป่งใส่น้ำนี่นะคะ ตอนที่มาเจอนะคะ เพิ่นเห็นออกมาแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นถุงสีดำๆนะคะ ออกมาแล้ว แต่ว่าพอดีเพิ่นยืนนะคะ ก็เลยหุบเข้าไปคือเก่านี่ บางหันเพิ่นเริ่มเบ่งก็เห็นออกมานะคะ แต่ว่าต้องรออีก น่าสิเจ็บบ่ทันทีนะคะ เห็นดนๆออกมา รอลุ้นอีกนะคะ นี่นะคะ คลอดแล้ว ทำคลอดเอง บ่มีคนเก็บภาพให้นะคะ ดึงซอยบางหันนี่แม่เพิ่นเป็นแม่สาว มันบ่ทันฮู้จักอันนี้อยู่นะคะ นี่ ให้เพิ่นเลียนะคะ เพศผู้นะคะ 9 เดือน 14 วันนะคะ นี่ บ่ได้เอาไปออกในคอกนะคะ ว่าเพิ่นย้านเพิ่นเอาฟัด <laughs> อันนั้นฮาวไม้นะคะ ก็เลย อันนี้ เอาไว้ทางนอกแล้วค่ะ ก็มีครึ้มแหน่แดดแหน่นะคะ เพื่อแห้ง มันก็อากาศหนาวอยู่นะคะ อากาศเย็น ให้เพิ่นแข็งกว่านี้ก่อนนะคะ สิเบิ่งพัฒนาการว่าเพิ่นสิกินนมยากบ่ กำลังหัดลุกนะคะนี่ อุ้ย ลุ้นแฮงนะคะ อยู่คนเดียว เพศผู้ค่ะ เพศผู้ เดี๋ยวนะคะ สิอัพลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เจอปัญหาแล้ว ก็คือลูกกินนมบ่ครบทุกเต้านะคะ อาจสิเกิดเป็นภาวะน้ำนม หัวน้ำนมอุดตันนะคะนี่ แล้วก็งัวมีอาการซึมแล้วนะคะ โทรให้คุณหมอเพิ่นมาเบิ่งให้แล้ว ว่าเพิ่นสิฉีดยาหยังให้ก็ต้องรอเบิ่งอีกนะคะ แต่เพิ่นว่าคาดว่าเต้านมจะอักเสบนะคะนี่ นี่ ลูกเพิ่นกินบ่ได้นะคะ หรือว่าอาจสิกินอยู่ แต่ว่าหัวนมตัวนี้มันเริ่มมีปัญหานะคะ ก็คือมันอุดตัน นี่ มันสิเจ็บแฮงนะคะ ลากขาบ่ได้เลย ตั้งฉากเป็นสี่เหลี่ยมเลย น่าจะเจ็บแฮงนะคะนี่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่นะคะ เพิ่นก็กินสามหัวที่กินได้นะคะ ตัวนี้เพิ่นกินบ่ได้ คาบไปถืกแต่เพิ่นก็ปล่อยนะคะ มันแข็ง งัวน้อยมันก็เลยบ่ดูดนะคะ คุณหมอเพิ่นแนะนำเบื้องต้นนะคะ เพิ่นก็ว่าให้เอาน้ำอุ่นประคบนะคะ แต่ว่ากำลังสิเอาน้ำอุ่นใส่ผ้าประคบลงไป มันก็ย่างหนีล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็เจ็บเนาะ จักสิว่าจั่งใดก็รู้โตนมันอยู่ค่ะตอนนี้ จั่งว่าต้องรอคุณหมออีกนะคะ ว่าเพิ่นสิพิจารณารักษาไปแนวใดนะคะ หมอเพิ่นก็บอกนะคะ บอกว่าให้ลองรีดนมออกเบิ่ง น้ำนมมันออกบ่นะคะ น้ำนมมันมีบ่ เวลาเฮารีดนมนี่มันมีบ่ หรือว่ามันบ่ออกมาเลยนะคะ ก็ได้ลองรีดแล้วนะคะ บ่มี อาจสิมีแค่ซึมๆนะคะ บ่ถึงขั้นว่าคือเต้าอื่นนะคะ มีแบบต้องอันนี้อีหลีนะคะ คาดว่ามันสิมีปัญหาอยู่กับหัวนมงัวล่ะค่ะ ตอนนี้ มื้อคืนนี่เพิ่นเจ็บแฮงนะคะ มื้อคืนนี่เอาเข้าคอก เอาเข้าคอกแล้วตอนเช้ามาเบิ่งนี่เพิ่นลากขาออกมาเลยนะคะ เพิ่นเป็นย่างบ่ได้ นึกว่าอิหยังกัดเพิ่นนะคะ มาสังเกตเต้านมแล้ว อู้ มีปัญหาแล้วนะคะ คิดว่า คนที่เพิ่นเคยเลี้ยงงัวมาก่อนนะคะ เพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นว่า โอ้ย ถ้าหัวนมอุดตันมาสิยาก เพิ่นว่าเอาเส้นผมหมุนหมุนหมุน เพิ่นว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง แต่ว่าก็ยังบ่ทันกล้าอยู่นะคะ มันเป็นวิธีโบราณอยู่ ก็ยังอยากลองรีดนมเบิ่งอยู่นะคะ คุณหมอเพิ่นก็แนะนำว่าให้รีดนมเบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเฮารักษาแผนสมัยใหม่ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามเพิ่นนะคะ เพิ่นก็แนะนำวิธีการรีดนมนะคะ ว่าเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิได้นะคะ ต้องเป็นจังหวะนะคะ นับนิ้วนะ ไล่ตามนิ้วนะคะ แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี่เพิ่นแนะนำว่าต้องไล่ตามนิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จั่งซี้นะคะ บ่แม่นว่าคิดอยากบีบแล้วก็ดึง บีบดึง บีบดึง นี่แบบนี้ มันก็ออกบ่ดีนะคะ มันบ่แม่นจังหวะ บ่แม่นลักษณะของการรีดนมนะคะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ ก็สิได้สังเกตอาการนะคะ สังเกตอาการรอคุณหมอนะคะ เพราะว่าต้องรอเพิ่นล่ะค่ะ ว่าเพิ่นสิรักษาแบบใดนะคะ เผื่อเฮาไปเฮ็ดแบบคนข้างบ้าน คนเคยเลี้ยงงัวมา ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ไปเฮ็ดเพื่อแหย่เข้าไปหยังเข้าไป เผื่อมันติดเชื้อติดหยังมา มันสิยากอีกนะคะ คิดว่าให้คุณหมอเพิ่นมาเบิ่งก่อนล่ะค่ะ น่าจะดีขึ้นอยู่ เบิ่งทรงเพิ่นนี่ก็สิเจ็บแฮงอยู่นะคะ พู้น เป็นจั่งใดเวลานอน แข็งเลยนะคะนี่ บ่แม่นว่าเต้ามันบวมนะคะ มันแข็งเลย มันแข็งแบบเป็นแผ่นเลยนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องนะคะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวถ้าจั่งใดเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องจ้า